สวัสดีครับ เป็นอีกคลิปหนึ่ง ที่ถ่าย คลิปปั่นจักรยานครับ สวัสดีครับพี่เสือเป็นไงครับวันนี้
วันนี้เหรอ วันนี้มันฉุกละหุกนิดหน่อย
นะ
เพราะว่า ตาสมพรเบี้ยวกูอีกแล้ว
วันนี้ท่านจะปั่นกิโลครับ
วันนี้ เดี๋ยวออกตัวผมก็เลี้ยวกลับแล้วครับ อย่างมากก็แค่กิโลเดียวครับ
<laughs> กิโลเดียว
ไม่ปั่นเยอะครับวันนี้อากาศร้อน
<laughs> อากาศร้อน
อากาศร้อนปั่นไม่ไหว
ลง YouTube นะพี่เสือ ผมว่าลง YouTube นะเนี่ย
โอ้ยอย่าเลยเดี๋ยว
นี่
YouTube เขาปั่นป่วน
แต่ว่า เห็นสติ๊กเกอร์ ก็เป็นคลิป ปั่นจักรยานครับ นี่ครับรถผม ไม่ได้ปั่นมา ปีกว่าแล้วครับเพิ่งมาจับจักรยาน
เนื่องจากโควิด
เนื่องจากโควิดครับ
เป็นคลิปแรกงานแรก
คลิปแรกงานแรก หายปีกว่า นี่ครับ บรรยากาศครับตอนเช้าครับ ประมาณ
บรรยากาศสด
อากาศ ดีมากเลย
อากาศก็ดีมากกลางวันอาจน่าจะร้อน
ไม่น่าละร้อนเลยนะ
อย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มี คลิปปั่นจักรยาน หมายเลข
เบอร์100ครับใจเกินร้อย
ใจเกินร้อย
ใจเกินร้อยจะปั่น50 โล60 โลแล้วก็เลี้ยวกลับ ปั่นครึ่งทางครับ
<laughs> ผมน่าจะ3 กิโลครับของผมนี่
ปั่นครึ่งทาง
ได้3 กิโล
ปั่นเยอะแล้วกลัวว่าเดี๋ยวจะมาเข้ามารับด้วยแล้วแต่เพื่อนก็จะคอมเมนต์เอา
<laughs>
ปั่นเยอะกว่าเพื่อนเพื่อนก็จะคอมเมนต์เอา
ขา ดพี่พรครับ ขาดพี่พรนี่ครับ
สมพรยังไม่ตื่นครับ แกบอกว่าเดี๋ยวตื่นแล้วจะตามมา กว่าจะถึงก็ประมาณเที่ยงอ่ะ เที่ยงเพื่อนๆเขาก็กลับบ้านกันหมดแล้วนี่ท้องฟ้าเริ่มจะขึ้นแล้วเนี่ย
<laughs>
อาจจะมีฝนนะเนี่ย
นี่ครับบรรยากาศ ครับตอนเช้าเช้าฝนน่าจะตกครับ
ชาติไม่ติดเบอร์เหรอ
ปั่นริมเลครับวันนี้ปั่นริมเล เดี๋ยวจะได้ ดูบรรยากาศริมทะเลครับวันนี้ผมน่าจะปั่นไม่เยอะ มี100 โล60 โล30 โล ผมน่าจะเอา30 โล
E62 นี่100 โล
แต่ลงไป60 โลครับ
อันนี้ของเฮียกู้ ก็ลง100 โล
โอเคครับคลิปนี้ไม่มีอะไรครับ ปั่นจักรยานครับ ก็ท่านที่รับชมขอให้
อันนี้100 โล
รวยๆ
ตอนนี้มัน 100 โล
เฮงสุขภาพแข็งแรง
เอ้ย100 โลมัน3เอมัน
สวัสดีครับ
30ดิ